สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดว่านเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังนนทยาพารวย ให้แมวแสนรู้เจ้าไมโลจับเลขให้นะครับ สิได้นะก็ตามไปฟังนำกันนะครับเข้ามาแล้วกรุณากดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้กับนนทยาได้แบ่งปันมาให้ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ให้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันนะครับ สิเป็นได้งั้นก็ตามไปฟังพร้อมๆกับผมเลยครับตามผมมานะครับ
แมวแสนรู้นะคะงวดที่เพิ่นเคยจับไห้อยู่ข้างนึงนะคะ เพิ่นจับเลขให้ สามสามสามนะคะ เลขออกเพื่อนบ้านนะคะสามสามล่างนะคะ เอฟ ซี เพิ่นก็โชคดีไปนะคะ งวดนี้นนทิยาก็จะให้เพิ่นจับให้นะคะ เพิ่นก็จับให้แล้วนะคะ เป็นเลขสามโตนะคะ เพิ่นจับให้แต่สามโตหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปชมนำกันเลยค่ะ หกกันยาสองห้าหกหกบลาจับให้เร็วๆลูกเร็วจับให้ เอฟ ซี แน่เลขสิออกตัวใดเร็ว หรือบางลาสิให้ออกห้าน้อย ไม่รู้จับนะลูกเนาะเร็ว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  เลขในนี้มียี่สิบตัวนะคะมียี่สิบชุดนะคะ ศูนย์ก็มีสองตัวหนึ่งก็มีสองตัวทุกตัวมีอย่างละสองนะคะจะให้ไมโลจับให้นะคะ ไม่ได้กินอาหารเด้ บางลาไม่ได้กินทูน่าอาหารเม็ดนะไม่มีตังค์ซื้อ อาหารเม็ดให้หนูนะเนี่ยทำตาปิบๆเร็วๆไมโลครับให้เป็นเลขสามนะคะเลขสามสามสามตัวนะคะรู้สึกว่าจะไปออกห้าน้อยนะคะ เอฟ ซี เพิ่นโชคดีเพิ่นกะโอนน้ำใจมาให้ไมโลสามร้อยนนทิยาไปซื้ออาหารเม็ดให้ไมโลลูกตัวไหนตัวไหนครับตัวไหนครับอ๋อตัวนี้เหรอตัวนี้เหรออ๋อตัวนี้เหรอ เรียกปล่อยก่อนปล่อยก่อน เพิ่นเอามือจับไปนิดหน่อย ตัวนี้ใช่ไหม ตัวที่หนึ่งนะคะ ตัวที่หนึ่งได้เลขเจ็ดเด้อ ได้เลขเจ็ดนะคะ ตัวที่หนึ่งได้เลข อืมให้จับเลขว่าให้มาจับแม่นะ แม่บางลาจับเลขให้ เอฟ ซี นะลูกเร็วเอาเร็วเร็ว อุ้ย อ้าว มานอนขี่เศร้าเลยเนาะ จับให้แน่อีกสองตัวแล้วลูกแล้วตัวเดียวซื้อบ่เป็นนะคะตัวที่หนึ่งคือเลขเจ็ดนะคะตัวเดียวซื้อไม่เป็นมาลาเอาตัวได้ลูกเร็วๆนั่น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 อือ นอนเฉยเลยพี่น้อง ตัวไหนไม่รู้เลย อ่ะเร็วเร็วเร็วไม่รู้ครับ เร็วเอาใส่จานไม่ได้เด้อค่ะจานขาวนะคะ เอาไม่เลยจับอีกสองตัวแล้วลูกแล้วบางหลาไม่ได้กินอาหารเม็ดนะแต่ไม่ได้ซื้ออาหารเม็ดให้หนูกินนะเร็ว เอฟ ซี บ่โชคดีนะไม่ได้กินอาหารเม็ดนะงวดที่แล้วไม่รู้ยังให้สามสามนะลูกแล้วไปออกห้าน้อยเพื่อนบ้าน เอฟ ซี โชคดียังโอนเงินมาซื้ออาหารเม็ดให้บักหลาเลยลูกแล้ว จับให้แม่หน่อยจับให้ เอฟ ซี หน่อยเร็วอะไรเนี่ย นอนเฉยเลย เร็วจับ จับ จับเลขให้ เอฟ ซี แน่ไมโลไมโลครับ ไมโลงวดวันที่สิบหกกันยานี้จะออกตัวไหนแล้วได้เลขเกียรติตัวเดียวซื้อไม่เป็นนะครับอ่ะลูกอ่ะ เอ๊ะบางลานจะให้ตัวใดให้ตัวใดแม่ก็ซื้อตัวนั้นเลยนะจับจับจับ อ๋อตัวนั้นเหรออ๋อตัว <laughs> เอาไปซ่อนไว้พี่น้องเอ้ย เก้านะคะตัวที่หนึ่งเป็นเลขเจ็ดตัวที่สองคือเลขเก้านะคะอ่าตัวที่สามอ่าเอาไปอีก เร็วได้สองตัวแล้ว อะไรลูกอ่ะจับอีกตัวเนี่ย เร็วเร็วเร็วเอามาตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งเร็วเร็วไมโลครับ ข้ามให้หน่อยเร็วไมโล มันอยากได้อยู่ในหันนะ ไมโลครับจับเลขให้เอฟ
New Honda.
หน่อยเร็ว ไมโลครับเอาลูกแล้ว ตัวไหนเร็วไมโลครับ จับให้นี่อีกสองอีกตัวหนึ่งลูกเร็วอีกตัวหนึ่งเร็ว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  เร็ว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 ข้ามให้หน่อยข้ามให้หน่อย โอ้ย เอาลูกอ่ะเร็ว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 เอาข้ามให้หน่อยจับให้หน่อยเร็ว อืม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 อ่าเอาเร็วเร็วเอาตัวที่คาบเอาตัวที่ห้าโอเคตัวนี้นะ โอ้พี่น้อง เป็นเจ็ดเก้าห้านะคะ อ่ะอีกอ่ะอีกสองตัวล่างนะคะเป็นเจ็ด ตัวนี้เป็นเลขหานะคะ เป็นเลขหานะคะ เป็นเจ็ดเก้าหานะคะ เอาอีกสองตัวล่างนะเมโลครับ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวแล้วจะ พาออกข้างนอกแล้วเร็วๆ เร็ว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 จับให้หน่อย ลูกมาเร็ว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  นี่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 ตัวไหนอ่ะเอาอีกสองตัวล่างนะครับอ่ะไมโลครับ เขาอยากออกด้วยพี่น้อง อ่ะเร็ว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 จับให้หน่อย เร็ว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 เอาบางลาให้แค่สามตัวป่ะลูก เอาให้แค่สามตัวป่ะ เอาแค่เอาให้แค่สามตัวใช่ไหมอ๋อหนูให้สามตัวแล้วหนูจะออกแล้วใช่ไหมครับ หนูจะออกแล้วใช่ไหมครับ อืม อืมหนูจะออกแล้วให้ เอฟ ซี ถูกนะ ไมโล ให้ เอฟ ซี โชคดีกับหนูนะครับ ให้ เอฟ ซี โชคดีกับหนูนะคะหนูหนูจะได้กินอาหารเม็ดนะคะ หนูหนูจะได้กินทูน่าอาหารเม็ดนะลูกเนอะ ถูกไหมครับถูกไหม เอ่อเจ็ดเก้าห้าถูกไหมครับถูกไหม โอเคไหม พี่น้องเอ้ย บางละบางลาให้แค่สามตัวมันบ่ลูกสองตัวบ่ให้แล้วมันบ่ หืม น่ะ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  สรุปว่าไมโลจับเลขให้เป็น เจ็ดเก้าห้านะคะเจ็ดเก้าห้าเป็นหน้าทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะนนทิยาจะสรุปใส่กระดาษให้นะคะ นะคะนนทิยาก็จะสรุปตัวเลขนะคะเจ้าไมโลแมวแสนรู้นะคะเพิ่นจับเลขให้นะคะเพิ่นเพิ่นให้โชคหรือเพิ่นจับเลขให้ตัวที่หนึ่งเป็นเลขเจ็ดนะคะตัวที่สองเป็นเลขเก้าตัวที่สามเป็นเลขห้านะคะนนทิยาตัดลงมาจะเป็นเจ็ดเก้า เก้าห้ากับเจ็ดห้าทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีกันแนวทางเจ้าไมโลแสนรู้นะคะบางครั้งก็เป็นรัฐบาลไทยบางครั้งก็เป็นเพื่อนบ้านนะคะงวดที่ผ่านมาเอ่องวดทัดไปหันนะคะเพิ่นจับให้งวดที่ผ่านมาบ่ได้จับเด้อค่ะงวดทัดขึ้นไปเพิ่นจับให้เป็นเลขสามสามนะคะเลขสามสามมีสามสามสามตัวนะคะเป็นเบิ้ลสามนะคะตองสามนะคะเลขออกเพื่อนบ้านสามสาม ฮานอยพิเศษนะคะออกผังล่างนะคะ เอฟ ซี เพิ่นก็โชคดี ไปเพิ่นก็โอนน้ำใจมาให้นนทิยาซื้ออาหารเม็ดไห่ไมโลนะคะนนทิยาก็ขอจบ คลิปเจ้าไมโลแมวแสนรู้ไว้เพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าพบกันใหม่เจ้าดีสวัสดีค่ะ
ครับกับหวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้เห็นได้ฟังแล้วนะครับ ที่นนทิยา ได้ให้แมวแสนรู้จับเลขให้นะครับ ก็ คงเห็นแล้วนะครับสำหรับผมในคลิปนี้ก็สิขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แมวแสนรู้เจ้าไมโลนะครับ จับเลขให้สามตัวงวดวันที่ สิบหก กันยายนหกหกนะครับ ก็จับให้ เจ็ด เก้าห้านะครับ คัดออกมาเป็นสองตัวก็เป็นเจ็ดเก้าเจ็ดห้าเก้าห้านะครับไปครับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับวางไว้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้เห็นได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในคลิปนี้ก็ถือว่ายุติเพียงเท่านี้ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน จงโชคดีครับ เด็ก แมวไมโลแสนรู้นะครับ โชคดีสวัสดีครับ